นิกเชื่อว่าเช้าวันนี้ที่เราเข้ามาที่นี่ เราเข้ามาด้วยความคาดหวัง เราเข้ามาด้วยใจที่อยากจะนมัสการพระองค์ ด้วยใจที่อยากจะร้องสรรเสริญพระองค์ โอข้าแต่พระบิดาที่รัก เช้าวันนี้ ผู้ใดก็ตามที่อยากจะพบกับพระองค์ ขอพระเจ้าเปิดตาใจเขา ผู้ใดก็ตามที่ต้องการรับกำลังจากพระองค์ ขอพระเจ้าโอบกอดเขาด้วย ใครก็ตามที่รอฟังคำตอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้เขาได้ยินสิ่งนั้น เราจะขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ เราจะสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดใจ เราจะร้องเพลง สรรเสริญพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงของเรา พระคุณพระเจ้าในพระเยซูพระผู้ไถ่ ไม่มีสิ่งใด เทียบได้สวรรค์ประทาน เป็นความยินดี ความชอบธรรมให้ข้าเป็นไท ข้าได้ความรักและสันติสุขนิรันดร์ ความหวังของข้าคือพระเยซูเพียงผู้เดียว ชั่วชีวิตจะยึดมั่นเพียงพระองค์ ช่างประหลาดอัศจรรย์สิ่งที่ข้าได้ครอบครองไม่ใช่โดยข้าแต่โดยพระ เยซู ร้องด้วยกัน ในยามมืดมิดพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งข้า ผู้ไถ่ของข้าเคียงข้างเสมอไม่คลาย ไม่หยุดรับใช้ ถึงข้าสิ้นแรงแต่ยินดี เพราะมีพระคริสต์ผู้ทรงฤทธิ์เป็นกำลัง องค์พระผู้เลี้ยงทรงคุ้มครองข้าทุกเวลา แม้ต้องผ่านหุบเขาเงาของความตาย ยามมืดมนทรงมีชัยทำให้ข้านั้นเป็นไท ไม่ใช่โดยข้าแต่โดยพระ เยซู ทรงไถ่ข้าแล้ว ข้าไม่เกรงกลัวทางข้างหน้า ทรงจ่ายราคา แทนข้าบนไม้กางเขน องค์พระเยซู ทนทุกข์หลั่งโลหิตเพื่อข้า ทรงพลีพระชน พิชิตชัยเหนือความตาย ทรงพลีพระชน ลบล้างความบาปให้แก่ข้า ขอมอบชีวิตนี้เพื่อพระเยซู โซ่ตรวนบาปถูกทำลายข้าสรรเสริญเพราะเป็นไทยไม่ใช่โดยข้าแต่โดยพระเยซู ติดตามพระคริสต์ทุกลมหายใจชั่วนิรันดร์ เพราะพระองค์นั้นสัญญานำข้ากลับบ้านทรงเปลี่ยนแปลงข้า ทุกวันเวลาจนถึงวัน ยืนหน้าบัลลังก์พระเจ้าด้วยความยินดี ความหวังของข้า คือพระเยซูเพียงผู้เดียวพระสิริ มีแด่พระองค์นิรันดร์ เมื่อสำเร็จตามพระทัยจะสรรเสริญร้องเรื่อยไปไม่ใช่โดยข้าแต่โดยพระ เยซู ความหวังของข้า คือพระเยซูเพียงผู้เดียวพระสิริ มีแด่พระองค์นิรันดร์ เมื่อสำเร็จตามพระทัยจะสรรเสริญร้องเรื่อยไปไม่ใช่โดยข้าแต่โดยพระ เยซูความหวังของข้า ความหวังของข้า คือพระเยซูเพียงผู้เดียวพระสิริ มีแด่พระองค์นิรันดร์ เมื่อสำเร็จตามพระทัยจะสรรเสริญร้องเรื่อยไปไม่ใช่โดยข้าแต่โดยพระ เยซู เมื่อสำเร็จตามพระทัยจะสรรเสริญร้องเรื่อยไปไม่ใช่โดยข้าแต่โด ยพระเยซู ไม่ใช่โดยข้าแต่โดยพระเยซู ไม่ใช่โดยข้าแต่โดยพระเยซู